สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาต้มชานมไต้หวันนะครับ เทน้ำที่หกลิตรนะครับ น้ำหนึ่งถัง จากนั้นตั้งไฟน้ำให้เดือดจัดนะครับ รอน้ำเดือดแล้วปิดไฟเตรียมใบชาที่เราเตรียมไว้ ใบชาผมเป็นใบชานมไต้หวันนะครับ หรือเป็นยี่ห้อไหนก็ได้ นำเทใส่ถุงแช่ชานะครับ แล้วก็แช่ลงไปในหม้อ น้ำต้องเดือดจัดนะครับ จากนั้นกดชาลงไปให้จมเลยครับ เพื่อให้ใบชาเขาได้เปียก แช่ชาไว้สักสองชั่วโมงก่อนนะครับ แล้วค่อยนำมาบีบชา เราต้องบีบน้ำออกให้หมดนะครับ เพื่อใบชา น้ำอยู่ในใบชานั้นจะได้ออกมาให้หมด ชาเราจะได้เข้มข้น พอเราบีบชาออกหมดแล้ว เราเตรียมน้ำตาลทรายขาวที่เราเตรียมไว้ สามร้อยแปดสิบ กรัม นี่เราจะอยู่ระดับที่หวานน้อยนะครับ เราทำหวานน้อยไว้เพื่อลูกค้าสั่งหวานน้อย ถ้าลูกค้าสั่งหวานปกติ เราค่อยใส่ไซรัปเพิ่มนะครับ และเตรียมครีมมี่หนึ่งถุง หรือสำหรับคนไหนที่จะใช้เป็นนมผงแทนก็ได้นะครับ แต่ทางร้านใช้เป็นครีมมี่แทน จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ชานมไต้หวันของเรา